สวัสดีครับ ไปไหนดีนะ วัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ไปชมกันเลยครับ วัดกาหลง ตั้งอยู่ที่ตำบลกาหลง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ที่สร้างขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2367 วัดกาหลง เป็นวัดที่มีชื่อเสียง จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นามว่าหลวงพ่อสุดสิริธโร ผู้พัฒนาวัดกาหลงจนเจริญรุ่งเรือง นักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธา นิยมมาทำบุญไหว้พระ และกราบสักการะร่างของหลวงพ่อสุด ที่สังขารไม่ไหม้หลังจากผ่านพิธีพระราชทานเพลิงศพ วัดแห่งนี้จึงเป็นวัดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เข้าไปไหว้พระปิดทองภายในมณฑปกันก่อนนะครับ ด้านหน้ามณฑปจะมีรูปปั้นเสืออยู่2ตัวนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายขวาของทางเข้า
ส้มโอไปห้ามใส่ถุงนะต้องเอาออก ต้องวาง ใส่ถุงเดี๋ยวมันเน่า ไว้เป็นเดือนก็ไม่ เป็นเดือนนะ มันใส่แตงมาเป็นให้แม่ด้วยนะให้แม่กินด้วยนะ
จุดธูปเทียนไหว้พระขอพรกันครับ ปิดทองที่พระพุทธรูปองค์ต่างๆนะครับ ภายในมณฑปจะมีพระพุทธรูปจำนวนมากนะครับ อาทิเช่นหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อสำริด หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน พระพุทธชินราช รอยพระพุทธบาท หลวงพ่อวัดบ้านแหลม รูปปั้นหลวงพ่อสุด พระศิวลี แล้วก็พระพุทธรูปหลวงปู่แดงนะครับ อัญเชิญมาจากวัดร้างในเขตกรุงเก่าอยุธยานะครับ ด้านหน้ามณฑปจะมีรูปปั้นหลวงพ่อสุดองค์ใหญ่มากประดิษฐานอยู่นะครับ ไปชมกันครับ
เขาก็ไปขายวัดเกตู
ที่จะมาขายตรงนี้
เขาไม่ขาย
ขายในตลาดเนี่ย
เขาไม่ เขาทำความ
ไม่สั้นก็คือหลามลงไปเลยจะสั้น เห็นไหม ไม่สั้น
ไปไหว้พระประธานในอุโบสถกันต่อเลยครับ
เราไปวัดลิขิงเนี่ยสวยมากเลยนะวันเนี้ย ไปมายัง สวย แล้วเคยไปถ่ายหลวงพ่อวัดปากน้ำอยู่ใส่
มาชมศาลพ่อปู่ปากคลองนาฝางกันต่อครับ ไปนมัสการปิดทองหลวงพ่อสุด ภายในศาลากันครับ จุดธูปเทียนนมัสการองค์หลวงพ่อสุดกันครับ ทำบุญที่ต้นโพเงินโพทอง ปิดทองที่เสือเผ่น ปิดทองที่รูปหล่อหลวงพ่อสุดนะครับ แล้วก็ปิดทองที่หัวชัยทรงบัวตูมหลวงพ่อสุด จุดต่อไป ขึ้นไปบนศาลาการประเรียนกราบบูชาสังขารหลวงพ่อสุดที่เผาไม่ไหม้นะครับ หลวงพ่อสุดหรือพระครูสมุทรธรรมสุนทร ท่านเป็นอาจารย์ของตีใหญ่ จอมโจรในอดีต และท่านยังเป็นเจ้าของยันตะกร้อและเสือเพ่น ที่มีคุณฤทธานุภาพให้อยู่ยงคงกระพัน ที่โด่งดังมากในสมัยก่อน ยันตะกร้อเป็นยันที่หลวงพ่อสุดได้ปลุกเสกขึ้นมา ในขณะที่ท่านปลุกเสกนั้น หลวงพ่อท่าน ได้ลงคาถาอาคม โดยใช้ภาษาขอม เขมร และลาว โดยที่บทสวดที่ท่านได้สวด มีใจความว่าจะกระสุนก็ดี จะไฟก็ดี ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเนื้อหนังและกระดูกได้ หลวงพ่อสุดเป็นชาวอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2445 ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรตอนเมื่ออายุ 16 ปี โดยมีพระครูเมาเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดกาหลง และได้รับสมณศักดิ์ เป็นพระครูสมุทรธรรมสุนทร ท่านเป็นผู้ที่แก่กล้าทางด้านคาถาอาคม และทางด้านธรรมปฏิบัติ จวบจนท่านมรณภาพ เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ.
นะโมและนะโมสาม
2526 รวมสิริอายุได้ 81 ปี หลังจากที่หลวงพ่อสุดมรณภาพ มีการเผาศพของท่าน และเป็นข่าวดัง ลงทางหน้าหนังสือพิมพ์รายวันหลายฉบับ กล่าวถึงศพของท่านโดนไฟเผาไหม้ไม่หมด ร่างกายที่เป็นเนื้อหนังเผาหมด แต่กระดูกของท่านยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก
จากสัตว์ทั้งหลาย
ร่างกายที่เป็นเนื้อหนังเผาหมดแล้ว
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แต่กระดูกของท่าน
ตลอดกาลนานเทอ
ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก
ญ
ซึ่งกระดูกของท่านยังคงอยู่มาถึงปัจจุบันนะครับ
สาธุ
พระครูสมุทรธรรมสุนทร หรือหลวงพ่อสุด ถึงแม้ท่านไม่ใช่คนสมุทรสาคร แต่ชาวสมุทรสาคร ก็นับถือเคารพรักหลวงพ่อเป็นอย่างมาก เพราะหลวงพ่อ ได้ช่วยเหลือและให้ความเมตตาคนทั่วไป
ยะถา
หลวงพ่อจึงเป็นที่รักของลูกศิษย์ลูกหาและชาวสมุทรสาครนะครับ
ปลอดภัยแสงสว่าง พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลาย
มาชมรูปภาพวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆของหลวงพ่อสุดกันครับ
ก็ได้กล่าวคำถวายสังฆทานนะ อิมานิมยาโพธิยามะ สาธุโนภันเต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงรับ สังฆทาน พร้อมทั้งของบริวาร สัปปริวารานิถวาย
และก็มีวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆของหลวงพ่อสุดจัดแสดงอยู่ด้วยนะครับ
สังฆทาน พร้อมผ้าไตรจีวร ยารักษาโรค พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้โปรด เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ให้แก่ข้าพเจ้า ให้แก่ญาติของข้าพเจ้า มีบิดามา
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่ สามารถเช่าบูชาได้ครับ
ตะกร้อเท่าไหร่พี่ แล้วสวยพี่
มาด้านล่างก่อน
เห็นแค่เห็นน่ารักเฉยๆ
เอาตะกร้อไปไหนมา ไหน หนูตะกร้อไหนมา
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ